ต่ออย่างเป็นทางการแต่ยังสะท้อนถึงยุทธศาสตร์ที่กำลังปรับเปลี่ยนทิศทางขององค์การแข่งขันอำนาจระหว่างมหาอำนาจโลก ซึ่งกำลังทวีความเข้มข้นจากผลพวงของความขัดแย้งในยุโรปตะวันออกและการแย่งชิงอิทธิพลในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก Russia ในเวลานี้กำลังมองหา พันธมิตรที่ไว้ใจได้ ซึ่งสามารถเสริมสมดุลต่อแรงกดดันจากกลุ่มตะวันตก และไทยคือหนึ่งในประเทศที่มีความเป็นกลางสูง ทำให้กลายเป็นเป้าหมายทางการเมืองและเศรษฐกิจที่มีค่าอย่างยิ่งในสายตาของเครมลิน สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเผยให้เห็นแนวโน้มที่น่าสนใจอย่างมาก ทั้งการเพิ่มระดับการเยือนของเจ้าหน้าที่ระดับสูง การขยายความร่วมมือด้านพลังงาน เทคโนโลยีและโดยเฉพาะด้านความมั่นคงซึ่งถือเป็นประเด็นที่หลายประเทศในภูมิภาคกำลังจับตามอง Russia ต้องการสร้างความเชื่อมโยงด้านกลาโหมในแบบที่ไม่ผูกมัดเหมือนพันธมิตรแบบตะวันตก แต่เสนอความร่วมมือเชิงเทคนิคและการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ไทยเลือกตามความจำเป็นจริงของกองทัพไทย สิ่งนี้ทำให้ไทยมีทางเลือกใหม่ที่สามารถสร้างความสมดุลระหว่างอเมริกา จีนและ Russia ได้ดีขึ้นโดยไม่ต้องยึดติดกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากจนเกินไป อีกด้านหนึ่งการที่ Russia เริ่มส่งสัญญาณชัดเจนว่าให้ความสำคัญกับไทยในการสร้างอิทธิพลในเอเชียไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องการทหารหรือการทูต แต่ยังเชื่อมโยงกับเส้นทางเศรษฐกิจใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นในภูมิภาค เช่นโครงการพลังงานการขนส่งและการเชื่อมต่อทางทะเล Russia ต้องการเปิดเส้นทางค้าทางใต้เพื่อหลีกเลี่ยงการพึ่งพายุโรป ขณะที่ไทยมีตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ที่เหมาะสมที่สุดในการเป็นจุดเชื่อมต่อ การลงทุนด้านพลังงานราคาถูกและเทคโนโลยีจาก Russia จึงกลายเป็นข้อเสนอที่ไทยเริ่มสนใจ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจโลกมีความผันผวนสูง อย่างไรก็ตามการเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะทุกก้าวของไทยจะถูกจับตาจากทั้งสหรัฐอเมริกา และจีนซึ่งเป็นคู่แข่งสำคัญของ Russia ในเอเชีย การตัดสินใจใดๆของไทยอาจสะเทือนทั้งสมดุลของอาเซียน ความสัมพันธ์แบบสามมุมระหว่างไทยสหรัฐอเมริกา ไทยจีนและไทย Russia จึงเริ่มมีความซับซ้อนมากขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน Russia เองก็เข้าใจสถานการณ์นี้ดี ทำให้กลยุทธ์ของพวกเขาเน้นการสร้างความร่วมมือแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่เร่งรัดแต่แฝงด้วยความต่อเนื่องและความตั้งใจจริงในระยะยาว สำหรับไทยการได้รับสัญญาณจาก Russia ในช่วงเวลานี้ถือเป็นโอกาสเชิงยุทธศาสตร์ที่ต้องคำนวณอย่างรอบคอบ เพราะอาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ส่งผลต่อทิศทางประเทศในอีกหลายทศวรรษข้างหน้า หากไทยสามารถใช้ความเป็นกลางเพื่อดึงประโยชน์จากทุกฝ่ายได้ ก็อาจกลายเป็นหนึ่งในตัวแสดงสำคัญของสมรภูมิอำนาจในเอเชีย และอาจกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่มหาอำนาจต่างต้องการสร้างความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิด แต่หากก้าวผิดเพียงครั้งเดียวผลกระทบจะสั่นสะเทือนทั้งด้านเศรษฐกิจ การทูตและความมั่นคง Russia จึงกำลังส่งสัญญาณเพื่อทดสอบว่าไทยพร้อมจะเดินไปสู่บทบาทใหม่ในภูมิภาคหรือไม่ และนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยต้องตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดอีกครั้งในประวัติศาสตร์ร่วมสมัยของเอเชีย